อยู่ป่าติ้ว
ครับ
อยู่พุ้น มื้อนี้วัดอยู่นี่ มื้ออื่นจะไปโฮมกันอยู่ชัยภูมิ
มื้อนี้วันแห่งความรัก จะบอกฮักเมียเจ้าไป เจ้าเอาเมียเจ้ามานำบ่
ว่าจะเอามาเฮ็ดหยัง ของแข้งของขาเนาะ
เอา มื้อพิเศษจังซี่เขาบ่คิดฮอดเมียติ
เอาคิดฮอดก็ใช่จะได้ไม่ได้คนละหม่อง บ่แม่นเจ้าเนาะ มื้อคืนนี่ฮอดบ่ลำน้ำหมู่ฟ้าวกลับมาหาเมีย นำเมียจักดอกกูว่า มันก็สิว่า เอ้ย มื้อนี้บ่ได้อยู่นำกัน นำแม่ตั้งที่ 13 เลยกูว่า
บ่แม่น มาเตรียมของขวัญธรรมดาเด้ อันที่จริงหลายคนเพิ่นก็สิบ่ค่อยอินกับเรื่องความรักนะ แต่ว่าข่อยอินอิน ผู้หญิงของข่อยมีสามคน มียายสวย มีแม่แตน แล้วก็มีแอนอรดี
เออ
เออ เวลามีชีวิตอยู่นี่ต้องฟ้าวบอกฮักเพิ่นก็ต้องแสดงความฮักตัว
อันลางานเลย คันไปหาเมียก่อน
ปีนี้ล่ะพิเศษสำหรับพี่น้อง น้องบอยสิลำเป็นพระเอกสอดแจ้งจ้า
หยุดเศร้าหยุด
เศร้าหยุด เห็นบ่ อีแม่เราปรบมือเต็มหน้าฮ้านเลย
ตบกระซัง เด็กน้อยมาใหม่มีแต่ผู้หน้าตาดีๆ เสียงดี เขานั่นเป็นพระเอกเจ้าของเฒ่าแล้ว แล้วนั่นพ่อ
เฒ่ามองไหนดูเนี่ย
เออ มองเฒ่านั่นล่ะ
มองไหน
เฒ่าตะข้อตอนตัวมันเค็งบ่ได้
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส มาแล้วเป็นพระเอกจังไง
บ่สดใส บ่สดใสหม่องไหนจังได๋
โอ้ย มึงก็เว้าบาปกูโพด ใส่ละผู้สิมาเป็นพระเอกอะ
นี่เด็กกองนี่เด็กคนยืนโพ่ง
โอ้ พระเอกไม่ดาวรุ่งบ่ครับ